ไปช็อปของขวัญปีใหม่ที่ terminal 21 สาขาพระราม3กัน ห้างใหม่ติดริมแม่น้ำสวยมาก ขึ้นมาชั้น 2 โซน Paris ก็จะเจอกับ bantai-crystal สาขาใหม่ เข้ามาภายในร้านก็จะเป็นแบบนี้เลย มีเครื่องแก้วให้เลือกเยอะมาก ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆ หรือจะเป็นงานคริสตัลสวยๆ เหมาะสำหรับซื้อเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่ที่นี่ก็มีนะ เข้ามาถึงก็โดนอันนี้ตกก่อนเลย ถาดใส่เนย ราคาหลักร้อยเท่านั้น หรือจะเป็นที่คั้นน้ำส้ม โอ้โห อันนี้สวยมากจริงๆ ราคาหลักร้อยเหมือนกัน อันนี้เป็นโถแก้ว3ขาเซ็ต7ชิ้น วางไว้มุมไหนของบ้านก็สวยสุดๆไปเลย ฮะ ราคาไม่ถึงพันเหรอเนี่ย ใครชอบเครื่องแก้วต้องห้ามพลาด อย่างอันนี้เชิงเทียนมีฝาปิดด้วยสวยมาก และที่สำคัญราคาก็ไม่ถึงพันด้วยนะ ส่วนใครที่ชอบตกแต่งบ้านที่นี่เขามีคริสตัลแท้หลากหลายสี ให้เลือกตกแต่งได้ตามสไตล์ของบ้านเลย อย่างแจกันใบนี้แบ่งเทา2ใบมีทอน เพราะตอนนี้เขามีโปรโมชั่น Grand Opening ลดทั้งร้าน 60% ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้เลย อย่างใบนี้ก็สวยเกินราคามาก ที่นี่เขายังมี chandelier ด้วยนะ กรุงเทพและปริมณฑลติดตั้งและจัดส่งฟรี รูปปั้นมงคลประดับโต๊ะทำงานที่นี่ก็มีนะ เท่สุดๆไปเลย มาต่อกันที่แก้วกันบ้าง ที่นี่เขามีขายทั้งเป็นเซตและแยกชิ้นเลย ใครเป็นสายดื่มมาที่นี่บอกเลยว่าตอบโจทย์ครบทุกแบบจริงๆ อย่างแก้วไวน์ราคานี้ได้ 2 ชิ้นเลยนะสำหรับเซตของขวัญที่นี่เขาก็เตรียมเอาไว้ให้แล้วห่อฟรีด้วย จานชามน่ารักน่ารักที่นี่ก็มีเพียบ อุ๊ย มีโดราเล็กซ์ลิขสิทธิ์แท้จากฝรั่งเศสด้วย สายคาเฟ่ห้ามพลาดเด็ดขาด ใครที่มองหาของขวัญปีใหม่อย่าลืมแวะมา bantai-crystal สาขาใหม่ที่ terminal 21 สาขาพระราม3กันนะ